สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Meowsstories นะคะ เดี๋ยววันนี้เหมียวจะมารีวิวอาหารไทยนะคะ สั่งมาจากใน Food Panda นี่ได้แล้ว ทั้งหมด ประมาณ สามร้อยแปดสิบสี่ เปนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะคิดเป็นเงินไทยให้ตรงนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าเหมียวสั่งอะไรมาบ้าง นี่ อันนี้น่าจะเป็นส้มตำแน่เลย เดี๋ยวสั่งมาสองอย่างนะคะ เดี๋ยวสั่งมา มะม่วง แล้วก็ ส้มตำ เขามีช้อนมาให้ด้วย นั่นแหละ สั่งมาแค่สองอย่าง ถุงใหญ่มาก <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้กันก่อนเลย ส้มตำ อันนี้เหมียวสั่งเป็นตำไทยมานะคะ เพราะว่าเขามีแค่ตำไทยเขาไม่มีตำส้มตำแบบปูปลาร้าอะไรเงี้ย ก็จะอดกินไปเลย <laughs> นี่ค่ะเขาใส่มาให้เป็นถ้วยแบบนี้นะคะ เปิดออกมาก็ หน้าตาประมาณ ก็จะมีไข่แล้วก็ส้มตำ เดี๋ยวลองชิมค่ะว่ามันจะเป็นยังไง เขามีไข่มาให้หนึ่งฟอง ไม่รู้ว่าเป็นไข่ น่าจะเป็นไข่เค็มนะคะ ส้มตำไข่เค็ม คือหน้าตามันก็ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ยังไม่รู้รสชาติขอชิมอีกหนึ่งที รสชาติแบบจืดมาก เหมียวสั่งแบบสไปซี่ไปนะคะ แต่มันได้แค่เนี้ย คือแบบ เหมือนส้มตำอนุบาลอะเดี๋ยวลองกินไข่ดูค่ะ ไข่เค็มเนาะ เขามีถั่วมาให้ด้วยเนาะ อันนี้ส้มตำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเปโซนะคะ เมย์จะขึ้นให้ตรงนี้นะคะว่าประมาณกี่บาทไทย ไข่มันก็โอเคนะ ก็ได้อยู่ ต่อไปเดี๋ยวเหมียวจะรีวิว มะม่วงนะคะ นี่หน้าตากล่องเป็นแบบนี้ ติดมาสามสามด้านอะแกะยากนิดนึง สำเร็จแล้วนะคะ นี่มะม่วงที่ได้ เขาก็จะให้อันนี้มา อันนี้น้ำกะทินะคะ แล้วก็หน้าตาข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ อืม เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูค่ะ ว่าจะรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวลองใส่กะทิลงไปนะ เดี๋ยวลองชิม ว่าจะรสชาติเป็นยังไง ที่จริงเหมียวซื้อมามะม่วงมาเพิ่มนะคะ เหมียวกลัวมะม่วงไม่พอ ซื้อมาเพิ่มอีกสองลูก อืม อืม รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ มะม่วงเปรี้ยวกำลังดี แล้วก็ ข้าวเหนียวคือแบบกะทิอร่อยมาก เหมือนเจ้าดังๆใน Thai เลย อร่อยใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปซื้อมะม่วงมาเพิ่มนะคะ คือเอามากินกับข้าวเหนียวมะม่วงที่ซื้อมาค่ะ มันไม่พอ ซื้อมาเพิ่มสองลูก อันนี้ นี่ สองลูกนี้ เก้าสิบเปโซนะคะ ครึ่งกิโล เดี๋ยวเรามาปอกกัน เฮ้ เดี๋ยวไปตัดมะม่วงมาเพิ่มแล้วนะคะ นี่ แล้วก็นี่ ข้าวเหนียวของเรา ใส่น้ำเข้าไป ใส่หมดเลย <laughs> ฟินมาก อืม วันนี้เหมียวขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันหลังเหมียวมารีวิวให้ให้ใหม่เนาะ บ๊ายบาย ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เหมียวด้วยนะคะ